วันนี้เราจะมาทำ ซุปมะเขือ วันนี้เราจะทำซุปมะเขือกันนะ เพื่อนๆทุกคน ทางใครทางมัน สูตรใครสูตรมันเด้อ คั่วหอมกระเทียม พริกขี้หนู แล้วก็ต้มมะเขือ ต้มมะเขือกับไข่ต้มพร้อมกัน เดี๋ยวเราจะทำน้ำพริกมะเขือกันวันนี้ โอเค เราได้พริกหอมกระเทียมคั่วแล้ว เราก็จะมาตำ แล้วเราก็ใส่มะเขือ เปาะลงไปที่เราต้มไว้ แล้วก็ย้ำย้ำย้ำให้เข้ากันกับพริกที่เราโขลก ถูกใจดีแล้ว เราก็จะใส่ ผงชูรส ใส่มากอร่อยมากใส่น้อยอร่อยน้อย แล้วแต่ชอบ <laughs> แล้วก็น้ำปลานิดหน่อย มีน้ำปลา แล้วก็น้ำปลาที่เราต้มกับมะเขือ เราก็จะคนให้มันเข้ากัน ขอชิมนะ แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บอยู่เด้ แซ่บอยู่เด้ ขอบีบมะนาวสักหน่อย แล้วก็ใส่ ต้นหอมผักชี ต้นหอมผักชีหั่น แล้วก็ใส่ลงไป ขยำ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 ให้มันเข้ากัน เขาเรียกว่าอะไรล่ะ คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน คลุกเคล้าให้มันเข้ากันดีแล้วก็ใส่ใบสะระแหน่นิดหน่อย ใบสะระแหน่งามงามเห็นไหม ซื้อมาจากร้านฝรั่งกำละ10 โครน เดี๋ยวขอชิมอีกหน่อยสิ โอ้ยแซ่บ ขอบอก ไม่เป็นไรสัก หน่อย โอ้ยพี่น้องเอ้ยกินกับผักสดเนาะ กินกับผักสดสด กินกับผักสดสด เสร็จพี่น้อง เดี๋ยวตักให้ดู ตักออกใส่ถ้วยดี ซุปมะเขือ น้ำพริกมะเขือ ภาคกลางก็เอิ้นน้ำพริกมะเขือเรียกน้ำพริกมะเขือแล้วกัน สูตรของคุณบุญเลิศ กับช่วง กินไป คุยไป แล้วแต่ชอบ ใครชอบอะไรก็ทำแบบนั้น แล้วไม่เป็นทำให้เดือดร้อนคนอื่นก็พอแล้วนะจ๊ะ เพื่อนๆทั้งหลาย เสร็จ เดี๋ยวเราจะไปกินกัน
Gör inte rätt för sig nu.